สวัสดีครับทุกคน นี่ก็มาพ้อเห็ดปวกจิกดอกหนึ่งครับ นี่ สองดอก พุ้นเหมือนเห็นขาครับ นี่เห็ดปวกจิกดอกหนึ่ง เอา ตามมา มีอีกสองดอกครับ ตอนนี้ก็ได้เห็ดปวกมาหลายดอกครับนี่ ดอกใหญ่ๆ เลยครับ ก็ไปกับแป้ง ก็มาพ้อเห็ดน้ำหมาก นี่ ดอกแดงๆ ครับ ไปตื่มกัน มาพ้อเห็ดน้ำหมากขาแดงครับ เห็ดน้ำหมากสมัยเก่า เอามาพ้อเห็ดปวกตาบครับ จักเห็ดปวกตาบหรือเห็ดปวกจิกดอก สิว่าตาบก็บ่แม่น เห็ดจิกก็บ่แม่นครับดอก นี่ไหมครับ คือจั่งเห็ดปวกจิกนี่แหละครับ คือจั่งหัวเห็ดปวกจิกนี่ สิว่าเห็ดปวกตาบก็บ่น่าจะแม่นครับ เดี๋ยวลองหาเบิ่งแถวนี้นะครับ มีหมู่มั้ยครับ นี่ครับ เอานี่ ถ้าพ้อเห็ดปวกจิกเป็นหมู่นี่นะเนาะ เจอดอกหนึ่งครับทุกคน นี่ครับ ดอกใหญ่ๆ มาถ่ายคลิป ถ่ายนี่ก่อน ถ่ายปกครับ ดอกใหญ่ๆ ดอกแรกเลยแหละครับ ช่วงนี้เห็ดกะสิ โอ้ย นี่ครับ ดอกใหญ่ๆ ครับ นี่ครับทุกคน พ้ออีกดอกหนึ่งครับ ดอกเขียวๆ เลยครับ พ้อเห็ดน้ำหมากขาแดง นี่ครับทุกคน พุ้นครับดอกหนึ่ง โอ้ หลายดอกอยู่ตัวนี้ นี่ครับ ขาหักเลย ตกสูง ครับ ฝั่งพี้ก็มี เหมือนอันนี้ดอกน้อยกำลังออก ครับ เป็นแปลนหานำกันครับ มีอีกบ่ นี่ครับ ดอกหนึ่ง ขาใหญ่ๆ ครับ เห็ดไข่ ตะไคร้ หาต่อครับ มันอยู่ข้างๆ มันครับ ดินมันถมมันก็เลยขาใหญ่ ใกล้ๆ กันครับ นี่ดอกตูมเพิ่น ปิ้งแซ่บเลยนะครับ ปิ้งป่น แสดงว่ามื้อนี้บ่มีคนมาหาเลยนี่ เห็ดมันช่วงนี้มันออกน้อยครับทุกคน กำลังแตกขึ้นครับ อู้ สามดอกเลยครับ อู้ สี่ดอกครับ มันบ่เห็นครับ พี่ เดี๋ยวถ่ายรูปไปเฮ็ดปกดีกว่า นี่ครับทุกคน ปานแตงครับ เดี๋ยว เก็บครับทีนี้ ว้าโถ อยู่นำกันเถอะครับ ห้าดอก ทิ้งไว้ก่อนครับ ทำพ่อห้อยเพิ่นขวดได้ไหมนี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่ครับทุกคน อยู่ข้างคันแท คันแทนา นี่ครับดอกหนึ่ง มาพ้ออีก เห็ดข้าวแป้งอีกดอกหนึ่งครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเนี่ยนะครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งเห็ดข้าวแป้ง เห็ดไข่น้อยครับ ย่างมาอีกหน่อยก็เหมือนจะเห็นดอกหนึ่งครับทุกคน นี่ครับ ตั้งอยู่นี่ ตอนนี้เราก็ได้พอแกงแล้วเนาะ ใกล้สิกลับบ้านแล้วครับ สิเบิ่งอีกหม่องสองหม่องก็สิกลับแล้วเนาะ เห็ดมางามๆ ครับทุกคน มันหาบ่โฟกัสนี่ครับ ดอกใหญ่ๆ ครับ ปาดครับทุกคน ดอกงามๆ <laughs> เห็ดน้ำหมากกับปาดครับทุกวันนี้ ซุมื้อนี้ หาเห็ดตื่มกันครับ ปาดโถ ไปหานำกันครับ อันนี้ขี่รถมาป่าใหม่ครับ ใกล้ๆ กันนั่นล่ะ อันนั้นเห็ดอีหยัง เห็ดอีหยัง คล้ายๆ เห็ดข้าวจี่ครับ แต่ว่าบ่แน่ใจเลย บ่ทันได้เอา ถ้าเห็ดข้าวจี่ออกนี่แสดงว่าฝนเริ่มสิบ่มีแล้วนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าดอกว่า ป่านี้เคยออกเห็ดน้ำหมากหลายๆ บ่มีเลยมื้อนี้ คนก็หาหลายครับ หาเห็ดไปแกงเนาะ อากาศเย็นๆ พายุเข้าจั่งซี้นี่แกงเห็ดแซ่บๆ เลยครับ ลองหายาวๆ เบิ่งครับ ทุกคนอยากหายาวๆ เนาะ ไม่ช็อตคัทเอาแต่ดอก ดอกเดียว อันเห็ดขี้กระเดียนครับ นี่ เห็ดขี้กระเดียนก็เอาครับ คือจั่งเห็ดปวกจิกนั่นล่ะครับ หวานครับ ยามเอาไปหมกแซ่บคือกัน มันสิมาออกเป็นแปน เห็ดข้าวแป้งครับทุกคน นี่ครับ เห็ดข้าวแป้ง ผมหาเห็ดแบบบ่เคลียร์นะครับ เหลียวเห็นค่อยเอาไหมครับ เมื่อย <laughs> ย่างหาครับ หาเห็นจั่งเอา บ่เห็นก็บ่เอาเนาะครับ นี่สิอาศัยย่างแต่เป็นแปนครับนี่ เห็ดข้าวแป้ง เก็บเห็ดข้าวแป้ง เห็ดน้ำหมากครับช่วงนี้ นี่ครับ เพิ่นมักออกเป็นแปนเนาะ เห็ดข้าวแป้ง เป็นแปนแบบเดินๆ แบบนี้ไหมครับ นี่ ฮ่มละเมาะละแมะนี่ หาได้เลย เป็นแปนครับนี่ จักว่าจักดอกหลายดอกนะครับนี่ นี่ดอกน้อยๆ มัน แซ่บครับ หวาน พี้ดอกใหญ่เพิ่นพี้ ใต้ใบไม้ เห็ดข้าวแป้ง พุ้นครับดอกหนึ่ง มักออกเป็นหมู่ซ้ำเลยแล้วนี่ แต่ข้อเสียคือแบบเวลาล้างแล้วมันแตกง่ายครับ แต่แซ่บคือกัน เหมือนเห็นสองดอกครับทุกคน งามๆ ครับ เก็บเลยครับ จอดรถไว้เลยครับ ลองมาหาเบิ่ง เดี๋ยวหาเบิ่งแถวนี้กันครับ มาพ้ออีกดอกหนึ่งครับนี่ ข้างทางย่างนี่ งามๆ ครับ มีแต่เห็ดกำลังออก บ่เฒ่าคือเจ้าของคือเมื่อวานนะครับ เอาวางไว้นี่ก่อนเนาะ เราบ่ได้เอาตะกัดกระต่ามา เดี๋ยวเราย่างหาเบิ่งแถวนี้ครับ มื้อวานก็ได้แถวนี้ มันอาจจะมีลูกมีน้องมันนะ โอ้ นี่เห็ดเบื่อครับ เห็ดเบื่อลาวจะเป็นจุดๆ แบบนี้ บ่มีเลยมื้อนี้ โอ้ ข้างในบ่มีจักดอกเลย แต่ว่ามีปลาขอเกาะลุ้นนำกัน เพราะว่ามันฮก เกาะเบิ่งครับ ว่ามีเห็ดจักดอกบ่ นี่ครับ เห็ดน้ำหมากดอกหนึ่ง ย่างผ่านไปว่าหั่น เห็ดน้ำหมากขาแดงครับ นี่ครับ ที่เราได้มานำกันว่าหั่น จัดไว้ดีๆครับ คือเห็ดที่เราไปเก็บนำกันมาเมื่อกี้ครับทุกคน นี่เป็นเห็ดขี้กระเดียนครับ อันนี้เป็นเห็ดธรรมดา